สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ มูลนิธิร่วมกตัญญูจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในวันก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูอย่างเป็นทางการเข้าสู่ปีที่ 52 วันที่ 22 มิถุนายน 2565 เวลา 10 นาฬิกาที่มูลนิธิร่วมกตัญญู สำนักงานใหญ่ บางพลี ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญูนำโดย ดร.รัตนา สมสกุลรุ่งเรือง ประธานมูลนิธิร่วมกตัญญู พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ ปารวัตร ผู้จัดการมูลนิธิ นางภาวินี ปารวัตร รองผู้จัดการมูลนิธิ นางสาวสกาวรัตน์ สมสกุลรุ่งเรือง เลขาธิการมูลนิธิ บินบรรลือฤทธิ์ ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษ และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ หัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู นายอธิวัฒน์สนิทวงศ์ ณ อยุธยา รองหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู นายสุรินทร์ สู่สวัสดิ์ ผู้จัดการฝ่ายกฎหมายมูลนิธิร่วมกตัญญู นำคณะผู้บริหาร คณะกรรมการเจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู ร่วมกันจัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในวันก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูอย่างเป็นทางการนะคะ โดยมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวน 9 รูป เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจสภ.บางพลี และกองพิสูจน์หลักฐาน ตัวแทนบริษัทเอกชน ICRC เข้าร่วมพิธีและมอบกระเช้าแสดงความยินดีค่ะ มูลนิธิร่วมกตัญญูหรือหงี่เต็กตึง เป็นมูลนิธิในประเทศไทยนะคะ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2513 ดำเนินงานสาธารณะในการเก็บศพช่วยเหลือผู้ประสบภัย และศูนย์วิทยุสื่อสาร รวมถึงงานการศึกษา โดยมูลนิธิร่วมกตัญญูตั้งอยู่เลขที่ 19 หมู่ 13 ถนนลาดกระบัง กิ่งแก้ว บางพลี มีศูนย์ประสานงานและประกอบพิธีศพที่วัดหัวลำโพง ถนนพระรามที่ 4 กรุงเทพมหานครนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญูเกิดขึ้นจากคุณสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรือง พ่อค้าขายกาแฟชาวจีน โดยได้ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสกว่าในชุมชนแออัด ตรอกโรงหมู กล้วยน้ำไทย โดยเฉพาะกับคนจนๆนะคะที่เสียชีวิตแล้ว ไม่มีเงินซื้อโลงศพ ต่อมาขยายวงจรจากท่าเรือคลองเตยไปถึงพระโขนง พระประแดง บางขุนเทียนค่ะ โดยใช้ชื่อศาลหลวงปู่เปี่ยมจนในปีพุทธศักราช 2513 วันที่ 22 มิถุนายนนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญูได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ภายใต้การจัดตั้งโดยคุณโรจน์ โชติรุ่งเรือง และคณะกรรมการรวม 15 ท่าน ซึ่งมีคุณพ่อสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรืองเป็นผู้บริหารงานและคุณรัตนาภรรยาเป็นเลขาธิการนะคะ หลังจากที่คุณโรจน์ได้ถึงแก่กรรม คณะกรรมการบริหารมูลนิธิจึงได้ยื่นขอเปลี่ยนใบอนุญาตจัดตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูมาเป็นชื่อคุณสมเกียรติสมสกุลรุ่งเรือง เป็นประธานกรรมการนะคะ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2530 โดยมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆทั่วราชอาณาจักร รวมถึงเจ็บป่วยฉุกเฉิน และงานด้านการศึกษามาอย่างยาวนานนะคะ จนถึงปัจจุบันเข้าสู่ปีที่ 52 แล้ว ภายใต้สโลแกน เรามาจากประชาชน เราเป็นของประชาชน เราทำหน้าที่รับใช้ประชาชนค่ะ